เอายัง
ขอบคุณมากผมผู้ใหญ่
โอ้ยนานๆได้เจอกันทีเนาะ
เมียห้ามกินเหล้านอกบ้าน
เออ
เหรอวะ
เจ๊ผมขอเพื่อนสักวันหนึ่งเนาะนานๆมันไม่มาทีนึง เนี่ยเพิ่งได้เห็นหน้ามันเนี่ย3 อาทิตย์แล้ว ชื่นใจจังเป็นไงเคเป็นไง
ชื่นใจอ่ะ
ไงเพื่อน
แกสบายดีเวลากินข้าวนอกบ้าน
โอ้ ยตะกอนแล้วกูคิดถึงมันก็ตายห่างเชียว ขอให้ได้กินกับเพื่อนเนี่ย
เนี่ย บรรยากาศมันได้อย่างเงี้ย
เออไม่ได้เจอตั้งนานเด้อ
ผมก็เครียดจังเลยวะ
มาทุกอาทิตย์เด้อ มาทุกอาทิตย์เลยนะถ้ามาทุกอาทิตย์จะได้กินแบบนี้ไง
ว่าแล้วก็สาเหล้าลงคอกันนิดนึง
ใช
ชนช่นชนชนชน
เออช
โอ้
นเป็นไงเพื่อนฝูงเรายังอยู่เหมือนเดิมนะเพื่อนยังอยู่ในบ้านเหมือนเดิม
ย ครับครับ อืม
เนาะ เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องบอกไปไหนแล้วเรากินเหล้ากินเหล้าในบ้าน
เมียผมเป็นห่วงไม่ให้ออกนอกบ้าน
ดีเนาะเหมือนพวกกูเนาะ
แกสบายปะ
ใช่ปะกูเนี่ยกินเหล้าเนี่ยเป็นไง
ไปไหนก็ได้ไปผมมาสิ
สำเร็จเทมาเอากินเหล้ากันนอกบ้านเป็นไงดี
จบ
อุ้ยดีเนาะ
ชุ่มคอดิ
ชื่นใจ
โอ้จะหาทำไปเด้อเนาะ เอา
ครับ
เอ๊ะเคอยู่ไหมล่ะ
แล้วก็ถ่ายแม่กุญแจมาดูด้วยถ่ายกุญแจดูด้วย
โอ้โหกูเป็นไงเป็นไงนี่
ดูซิมันจะ